สวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะ พี่บุ๋มจากช่อง KB Channel นะเจ้า วันนี้ออกกำลังกายเสร็จ ก็จะมาพูดคุยนะคะ พูดคุยเรื่องอะไร เรื่องที่ว่าตอนที่บุ๋มได้เข้าเว็บเดทนะคะ แล้วก็เจอคุณลุง แล้วก็ได้มารู้จักกัน ได้มาใช้ชีวิตด้วยกันนะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นบุ๋มก็เล่าว่าตัวเองได้เจอคุณลุงจากเว็บไหนนะคะ แล้วก็ได้มาเรียนรู้กัน ซึ่งก่อนหน้าที่เราจะได้มาอยู่ด้วยกันนะคะ ก็มีการวางแผนว่า คุณลุงก็วางแผนนะคะว่า ตอนที่เราจะมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนี่ย เราก็เริ่มเรียนรู้กัน แล้วก็พาบุ๋มไปเที่ยวนะคะ พาไปเที่ยวแถบเอเชียนะคะ แล้วก็มีแผนที่จะทำวีซ่าท่องเที่ยวให้ไปเที่ยวเยี่ยมครอบครัวที่อเมริกานะคะ ก็ทำวีซ่าสองครั้งไม่ผ่านนะคะ พอครั้งที่สามคุณลุงก็เลยมีแผนว่า ก็คุณลุงคุกเข่าขอแต่งงานนะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบตกใจนิดนึง ก็คุณลุงก็บอกว่าทำวีซ่า K1 ไหม แล้วไปแต่งงานที่อเมริกา ซึ่งตอนนั้นผมก็เลยมองว่าการทำวีซ่า K1 เนี่ยมันใช้เวลานานประมาณปีถึงปีครึ่ง ผมก็เลยขอทำวีซ่าท่องเที่ยวอีกรอบหนึ่ง ซึ่งเป็นรอบที่สาม ซึ่งรอบที่สามเนี่ยก็ผ่าน แล้วก็เราก็ได้ไปเที่ยวอิตาลีก่อน แล้วก็ไปสวมแหวนแต่งงานที่อิตาลีนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็กลับมา มาเตรียมพื้นที่ ปรับพื้นที่เพื่อจะสร้างบ้านนะคะ ก่อนที่เราจะไปอเมริกาเราต้องสร้างบ้านให้เสร็จก่อนนะคะ อันนี้แผนที่คุณลุงเขาเตรียมไว้นะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นที่จะสร้างบ้าน บุ๋มก็ได้ย้ายเข้าไปอยู่กับคุณลุงที่บ้านเช่านะคะ เพราะทำสัญญาเช่าบ้าน 1 ปี เพื่อที่จะใช้ชีวิตเรียนรู้ซึ่งกันและกัน แล้วก็ได้เรียนรู้นิสัยกัน ปรับความ เขาเรียกปรับจูนหลายๆ อย่างให้เข้ากันนะคะ ซึ่งตอนนั้นน่ะที่บุ๋มไปเช่าบ้านกับคุณลุงอ่ะ มีทุกคนก็มองว่าคุณลุงเป็นฝรั่งขี้นก <laughs> ก็คือ ก็ไม่มีใครคิดนะคะว่า คุณลุงอ่ะ จะ มาซื้อที่สร้างบ้านให้พี่บุ๋มแล้วก็ ตอนนั้นคุณลุงก็ไม่มีแบบไม่มียังไม่ซื้อรถไม่มีอะไรค่ะก็ใช้จักรยานปั่นจักรยานกันสองคนนะคะ พี่บุ๋มก็มีคุณลุงมีจักรยานคันนึงพี่บุ๋มมีจักรยานคันนึงแต่ที่บ้านพี่บุ๋มก็มีรถยนต์อยู่รถยนต์ใช้แต่คุณลุงเขาก็มีค่ะอยู่อเมริกาเขาก็มีของเขา แต่ อยู่ที่เนี่ยเราใช้จักรยานเป็นการออกกำลังกายนะคะแล้วก็เดินแล้วก็ มีรถมอเตอร์ไซค์พี่บุ๋มมีที่บ้านมีรถมอเตอร์ไซค์และมีรถยนต์นะคะ ก็ไม่ได้ขัดสนไม่ได้ลำบากอะไรแต่ คุณลุงก็เข้ามาเติมเต็มหลายๆอย่างนะคะหลายๆอย่างให้พี่บุ๋มว่าชีวิตที่ผ่านมามันก็ เล่าให้ฟังไปแล้วนะคะว่า มันเป็นมรสุมชีวิตที่ผ่านมาก็ให้มันผ่านไป พอเราเริ่มต้นกับผู้ชายคนนี้ ทำให้เรามีชีวิตดีขึ้นเราก็ ทำให้ เขามีความสุขนะคะ ในเมื่อเขาทำให้เรามีความสุขเราก็ต้องดูแลเขาทำให้เขามีความสุขด้วยนะคะ ก่อนที่ จะมาใช้ชีวิตในบ้านหลังนี้ก็ อยู่บ้านเช่านะคะแล้วก็ เราก็ให้ช่าง คุยกับช่างนะคะว่าแพลนงบประมาณเท่าไหร่ในการก่อสร้างแล้วก็คุยกัน แล้วก็ทำสัญญาก่อสร้างนะคะสัญญาก่อสร้างก็ประมาณ4เดือนนะคะ ก็ใช้เวลาไม่นานเพราะว่าบ้านเราหลังไม่ใหญ่นะคะมี2ห้องนอนมี living room มี2ห้องน้ำในบ้านแล้วก็มีห้องครัวข้างนอกแล้วก็ มีห้องน้ำข้างนอกมีโรงจอดรถแค่นั้นเองค่ะไม่มีอะไรมากมายก็มีสนามใหญ่ๆสนามหญ้า นะคะก็เนี่ยค่ะก็มาเล่าให้ฟังจุดเปลี่ยนของชีวิตพี่บุ๋มนะคะ ช่วงชีวิตของพี่บุ๋มก่อนหน้านั้นก็เป็นช่วงที่ค่อนข้างจะลำบาก ที่ผ่านมานะคะแล้วก็ได้มาเจอคุณลุง ก็ได้ ชีวิตก็ดีขึ้นนะคะคุณลุงก็ดูแล หลายๆอย่างแล้วคอย support หลายๆอย่าง ทั้งซื้อที่สร้างบ้าน ตรงนี้ให้มันก็ทำให้ว่าเรา มี การดูแลซึ่งกันและกันนะคะการดูแลซึ่งกันและกันก็ทำให้เรา มีความผูกพันกัน รักและผูกพันกันนะคะตอนนี้ก็เหมือนกับ คู่ทั่วไปอะค่ะคู่ทั่วไปที่เราก็ใช้ชีวิตร่วมกันดูแลกันและกันนะคะ